สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าไอเทมระดับขั้นเทพนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าไอเทมสีแดงหรือของแดงนั่นเองนะครับที่มีทั้งหมดนะครับในซีซั่นสามนี้จะมีไอเทมอะไรกันบ้างและบอสนะครับหรือสถานที่ drop นั้นอยู่ที่ map ไหนก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่ทำไว้เพื่อให้เพื่อนๆนะครับสามารถไปฟาร์มหากันได้ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มไอเทมชิ้นแรกกันเลยนะครับก็จะเป็นลูกเต๋าแดงนะครับหรือที่มีชื่อเรียกว่าการชั่วคราวหนึ่งสามเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับประจำอาชีพของ Riftwalker ก็จะ drop ได้นะครับที่ map หอเอโอเนียและบอสที่ drop ก็เป็นบอสวอยวาโคลินนะครับ เวลาที่ออกก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็สามารถไปฟาร์มหากันได้เลยนะครับส่วนไอเทมผูกชะตาของไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือละทิ้งความเป็นจริงทำความเสียหายมากขึ้นนะครับและมีโอกาสมากขึ้นที่จะออกเลขหกก็คือการทอยลูกเต๋าแล้วออกเลขหกบ่อยๆนะครับเมื่อสร้างความเสียหายระดับหนึ่งนะครับจะสร้างความเสียหายบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไอเทมชิ้นต่อไปโซลาสเตลลัมก็เป็นคาถาของอาชีพเฮลิโอเมนเซอร์นะครับ และจะ drop จาก map โบราณสถาน ก็จะมาจากบอสซูหลานโคลอสซัส ก็สามารถไปฟาร์มกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นลำแสงโซล่าความเสียหายของลำแสงโซล่านะครับจะเพิ่มขึ้นและจะได้รับการทับซ้อนนะครับเป็นสองเท่าของ rate ปกติหลังจากที่เราใช้นะครับเป็นเวลาสองวินาทีแล้วก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้นอีกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทมต่อไปสร้อยแห่งความกล้าหาญ ก็เป็นสร้อยของอาชีพพารากรนะครับ ก็จะ drop ที่ป้อมรกร้าง และจากบอสเทพอัศวิน เวลาที่บอสออก หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นก็สามารถไปฟาร์มกันได้เลยนะครับ ไอเทมผูกชะตาค้อนเอ็มพีเรียนยืนหยัดเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นจากค้อนเอ็มพีเรียนพร้อมโอกาสในการฟื้นฟูความแน่วแน่ เพิ่มความเสียหายขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำงานได้รับแน่วแน่ ไอเทมชิ้นต่อไป หุ่นเนนฟยานออกเสียงยากมากนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะครับประเภทค้อนบวกโล่นะครับของสายโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ จะ drop ที่ map นะครับที่ราบลุ่มบันรัช จากบอสหอยสังบึงยักษ์ ส่วนเวลาที่ออกนะครับก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอเทมผูกชะตานะครับ Razor Set การโจมตีระยะประชิดธรรมดาของคุณนะครับ มีโอกาสที่จะเรียกใช้งาน Thorn Guard นะครับ ก็คือตัวเราจะใหญ่ขึ้นนะครับ และ Thorn Guard นะครับจะทำความเสียหายมากขึ้น เมื่อสร้างความเสียหายถึงระดับหนึ่ง ความเสียหายจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานกระตุ้นให้เกิดเอฟเฟกต์ของเกาะน้ำ เอฟเฟกต์เกาะน้ำนะครับ ก็ถ้าเราเคยสู้กับบอสหอยสังนะครับ คงจะเห็น skill ของบอสหอยสังที่เป็นหนามพุ่งออกรอบตัวแบบนั้นเลยนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปเซนบอนแฟคทาลิส สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแหวนเมื่อใส่แล้วนะครับ เราจะสามารถปาเข็มออกโจมตีได้นะครับ แต่จะต้องเป็นอาวุธประเภทหมัดนะครับ หรือไม่ก็ไม่สวมใส่อาวุธเลยนะครับ จะ drop จากที่ทะเลทรายอริส และจากบอสหนอนทรายยักษ์ เวลาที่ออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอเทมผูกชะตาเซนบอนนะครับ เมื่อตัวเปล่าหรือสวมใส่อาวุธหมัด การโจมตีธรรมดาของคุณจะขว้างเข็มเซนบอนนะครับ ทำความเสียหายสูงกว่าไปที่เป้าหมายตามจำนวนครั้งที่โจมตี การโจมตีธรรมดาจะปล่อยการโจมตีแนววิถี สี่ ครั้ง ก็คือจะปล่อยเป็น สี่ แฉกนะครับ สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทะลวง damage อ้างอิงจากพลังโจมตี และไอเทมชิ้นต่อไป เมล็ดวิเศษ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของอาชีพไลบินเดอร์นะครับ ก็จะ drop จาก map มาร์คบูธ จากบอสแมนดาโกราหรือแมนดาโกราเอลนะครับ ก็จะสามารถ drop จากบอสทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ เวลาก็หกโมงถึงสองทุ่ม แล้วสองทุ่มถึงหกโมงนะครับ ก็สรุปว่าฟาร์มได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ไอเทมผูกชะตาไลบูมต้นกำเนิดแห่งชีวิต คุณมีโอกาสที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเมื่อใช้ไป หนึ่ง ชิ้น และพันธมิตรผืนป่าของคุณจะได้รับ stack เสริมพลังแล้ว ก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต เมื่ออัญเชิญลูกสมุนที่ต้องการ จะได้รับลูกสมุนความเสียหายจากพิษเพิ่มเติมนะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากแสงเพิ่มเติมบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การลดความเสียหายบวก ห้าสิบ โบนัสพลังชีวิตบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไอเทมชิ้นต่อไปหัวใจดำคล้ำ ในส่วนไอเทมต่อไปนี้นะครับ เราจะหาได้จากโหมดประกอบชิ้นส่วนแล้วนะครับ หรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าโหมดใต้น้ำนั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการหาไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราต้องทำการรีหาบอสกระต่ายตัวนี้นะครับ และถ้าอยากให้ไอเทมนั้นนะครับ มีโอกาสที่จะ drop เยอะขึ้น เราก็ต้องหา loot bonus นะครับ กับบอสใส่ไม่ยั้งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ โอกาสที่จะได้ไอเทมสีแดงนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเยอะขึ้นนะครับ ในส่วนของการรีหานั้นครับเราก็ต้องใช้ลูกเต๋านะครับในการรีแต่ละครั้งไอเทมผูกชะตานะครับก็จะเป็น trigger critical นะครับเมื่อคุณทำคะแนน critical คุณจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะร่ายหนึ่งทักษะที่เปิดใช้งานของคุณนะครับที่ทำการได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับไป แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า mana เพิ่มขึ้นหมายถึงว่ามันจะใช้ mana เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับเอฟเฟกต์นะครับมี cooldown ศูนย์จุดสอง วิเมื่อสร้างความเสียหายถึงระดับหนึ่งนะครับ cooldown ศูนย์จุดสอง วินาที อันนี้นะครับขอบอกว่าเป็นไอเทมนะครับที่ทำให้เราใช้ mana เยอะมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปฟาร์มหาแล้วลองมาใส่กันดูนะครับ และไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเหนียนเบน ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะ drop มาจากโหมดประกอบชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับ ก็ทำการรีหาให้เจอบอสเหนียนนะครับ รูปร่างก็จะคล้ายกับสิงโตเชิดนะครับ ก็หา loot bonus กับบอสใส่ไม่ยั้งเข้าไปด้วยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะ drop ของแดงมากขึ้น บอสนั้นนะครับก็เป็นเหนียนสัตว์ประจำปีนะครับ การหานั้นก็ใช้ลูกเต๋าในการรีหาจนเจออีกเช่นเคยนะครับ ไอเทมผูกชะตาก็จะเป็นลูกไฟโพลีเทคโนโครมนะครับ ลูกไฟของคุณครับจะกลายเป็นระเบิดไม้ไฟนะครับที่สุ่มสร้างความเสียหายธาตุไฟความเย็นและไฟช็อตความเสียหายแต่ละครั้งนั้นครับจะมอบ buff ให้แก่คุณตามธาตุที่เกี่ยวข้องนะครับจำนวนของอาวุธขว้างที่คุณมีจะเสริมพลังให้กับระเบิดอีกด้วยพิสัยสองเมตรนะครับก็จะสร้างความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟไฟช็อตความเย็นสามอย่างนี้นะครับ damage นั้นอ้างอิงจากพลังเวทมนต์ก็เป็นไอเทมอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ และไอเทมอันต่อไปนะครับหัวใจเยือกแข็ง ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะ drop จากโหมดประกอบชิ้นส่วนนะครับก็รีหาให้เจอบอส snowman แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการหา loot bonus กับบอสใส่ไม่ยั้งเพิ่มอัตรา drop นะครับ บอสที่ drop นะครับก็จะเป็นโนเอลเร็ก การหานะครับก็ใช้ลูกเต๋าในการรีหาจนเจอเลยนะครับ สำหรับไอเทมผูกชะตานั้นนะครับก็จะเป็นแท่งน้ำแข็งแช่แข็งนะครับแท่งน้ำแข็งจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดและจะส่งออกลูกบอลแช่แข็งออกไปโจมตีนะครับซึ่งเมื่อโจมตีโดนศัตรูแช่แข็งแล้วนะครับจะทำให้ติดสถานะน้ำแข็งกัดลดความต้านทานของความเย็นของพวกเขาลงและสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้นนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้รับอาการที่กำหนดนะครับก็จะต้านทานความเย็นโดนลบไปสิบนะครับระยะเวลาห้าวินาทีใน ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับระหว่างในการทำงานจะสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเย็นนะครับก็อ้างอิงจากพลังโจมตีแบบไฮบริดสำหรับอันนี้นะครับก็น่าจะเหมาะกับอาชีพที่เป็นสายน้ำแข็งเป็นหลักเลยนะครับ และไอเทมแดง ห้า ชิ้นต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นไอเทมที่ drop จากบอสตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับไอเทมทั้งหมดนี้นะครับสามารถหาได้จากโหมดประกอบชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งเรานั้นนะครับต้องพยายามรีหาให้เจอบอสสมบัติลูกกวาดแบบนี้นะครับ และทำการเพิ่ม loot bonus กับบอสใส่ไม่ยั้งเข้าไปด้วยนะครับก็จะได้ในการเพิ่มอัตราการ drop ของไอเทมให้ drop มากขึ้นรับรองได้เลยนะครับว่าได้ไอเทมแดงแน่นอนนะครับ แต่ในการที่เรารีหานั้นนะครับอาจจะใช้ลูกเต๋าในการรีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ควรที่จะมีลูกเต๋าให้เยอะๆเข้าไว้นะครับไม่งั้นรีได้ไม่กี่ครั้งก็ลูกเต๋าหมดแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูไอเทมผูกชะตาเป็นรายตัวเลยนะครับ อันแรกนั้นนะครับก็จะเป็นคู่แฝดเสียงแห่งพายุ ระเบิดอาร์คของคุณในตอนนี้มีเอฟเฟกต์ dash และจะไม่สร้างความเสียหายในทันทีแต่จะเรียกสายฟ้าฟาดลงใส่ศัตรูหลังจาก delay ไปเล็กน้อยและมีโอกาสการันตีการติด critical ระเบิดอาร์คเรียกสายฟ้านะครับพิสัย หนึ่งจุดห้า เมตรสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไฟช็อต อ้างอิงจากพลังโจมตีไฮบริดโอกาส critical นะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าโอกาส critical เยอะมากเลยนะครับก็คือติดทุกครั้งแน่นอนนะครับ อันต่อไปนะครับเสียงกระซิบจากอสรพิษ ไฮด้าอัคคีของคุณนะครับจะได้รับขนาดที่ใหญ่ขึ้นโจมตีได้เร็วขึ้นและได้รับ stack บางส่วนของคุณ ก็คือว่าจะเปลี่ยนรูปทรงร่างกายนะครับความเร็วการโจมตีบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การลดความเสียหายบวก สี่สิบ โบนัสพลังชีวิตบวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความต้องการการโจมตีเพิ่มขึ้น ได้รับการสืบทอดนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากธาตุไฟเพิ่มเติม และได้รับการสืบทอด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากธาตุไฟ อันนี้คือทำให้ summon เก่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันต่อไปนะครับ Ember Stone คุณได้รับโอกาสที่จะได้ใช้งานโล่โลกันนะครับเมื่อสร้างความเสียหายจากธาตุไฟ และคุณจะฟื้นฟูพลังชีวิตและได้รับ stack เพิ่มนะครับเมื่อใช้งานโล่โลกันก็จะเป็น skill โล่โลกันนะครับ เมื่อสร้างความเสียหายไฟนะครับมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานได้รับโล่โลกัน ความเสียหายจากธาตุไฟเพิ่มเติมนะครับบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ทักษะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา หก วินาทีนะครับ ศูนย์จุดสอง วินาทีระหว่างการทำงานนั้นจะฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดระยะเวลาเป็น สอง วินาทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเลยนะครับ คือเพิ่มธาตุไฟเยอะมากๆเลยนะครับ และอันต่อไปนะครับผู้ทำลายการบุกล้อม อันนี้จะเป็นธนูนะครับเมื่อใช้งานบังเกอร์มนุษย์นะครับคุณจะได้รับขนาดที่ใหญ่ขึ้นและอาวุธขว้างเพิ่มเติมและคุณใช้ stack เครื่องหมายที่ซ้อนไว้กับศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายไว้โดยบอทเล็งเพื่อโจมตีจากด้านบนด้วยสายฟ้าก็จะทำการเปลี่ยนรูปทรงร่างกายนะครับแล้วเลเวล multi-shot บวกสองก็คือว่ายิงเพิ่มอีกสองแฉกนะครับพิสัยหกเมตรสร้างความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการฟาดอ้างอิงจากพลังโจมตีนะครับทำลายกำแพงมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงานให้ติดสถานะเหม่อลอยสำหรับธนูนี้ก็เพิ่มความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนกันนะครับก็ใช้กับอาชีพบัตชั่นน่าจะดีนะครับ และอันสุดท้ายนะครับเข้าจังหวะ คุณได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับเมื่อยืนอยู่กับที่และลดความเสียหายเมื่อเคลื่อนที่นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดนะครับขึ้นสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะเพิ่มนะครับการลดความเสียหายขึ้นสูงสุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่ายืนอยู่กับที่ได้เพิ่มความเสียหายนะครับถ้าเดินนะครับก็จะลดความเสียหายที่ได้รับนะครับอันนี้นะครับก็อาจจะไปเหมาะกับอาชีพ Lightbinder ก็เป็นได้นะครับ และทั้งหมดที่แนะนำมานี้นะครับก็จะเป็นไอเทมสีแดงนะครับหรือไอเทมระดับขั้นเทพนะครับที่ drop ทั้งหมดในซีซั่นสามนี้นะครับ ก็เป็นไอเทมแดงอันใหม่นะครับที่ทำการอัปเดตเข้ามาในซีซั่นสามนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ไอเทมชิ้นไหน ก็ไปตามพิกัดนะครับที่ได้บอกไว้เลยนะครับก็ลองไปฟาร์มหากันดูได้เลย ก็หวังว่าจะได้ของดีๆใช้กันโดยทั่วหน้าเลยนะครับ อ๋อแต่อย่าลืมนะครับอยากได้ไอเทมผูกชะตาตั้งต้นอะไรนะครับก็ให้ไปฟาร์มของ map นั้นๆเลยนะครับ ก็จะสุ่มไอเทมผูกชะตาตั้งต้นนะครับของ map นั้นให้กับไอเทมที่เราได้นะครับ แต่ถ้าบางไอเทมไหนนะครับที่ทำการ fix ไอเทมผูกชะตาตั้งต้นไว้แล้วนะครับก็จะได้ตามนั้นเลยนะครับ ที่เหลือนั้นนะครับก็คงต้องอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ทำการกดไลค์นะครับให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็มาพบกันนะครับกับคลิปดีๆในช่องนี้นะครับก็เอาไว้เรามาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้าในคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ